ในสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงให้คนปัจจุบันนะสำหรับผู้ใหญ่ปัจจุบันเรา ได้เข้าใจในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเรามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันนะครับ ให้ข้อคิดในส่วนของคนกับคนที่ไม่ทราบเนี่ยให้ได้รู้ว่าทำไมการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันถึงไม่ดี และมันจะส่งผลอะไรให้กับถ้าเราเลือกคนเหล่านั้นเข้าไป มันจะไปส่งผลเสียยังไงต่อไป การรณรงค์ผมอยากให้เข้าไปเป็นลักษณะของชุมชนเป็นสังคม โดยผู้นำชุมชนเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการที่รณรงค์ให้ชาวบ้านได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ดี ผู้นำชุมชนเนี่ย นำ สังคมของเขาเอง นะครับ แล้วก็ร่วมกับชาวบ้านทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ช่วยกัน รณรงค์แล้วก็แก้ไขปัญหาเหล่านี้ไปด้วยกัน